มื้อนี้นี่ ตกรอบคอย
ปอมันเป็นร้อยหมดแบบนี้
มันเป็นอย่างที่คือวานในม้วน
ห้าสิบปลายทุกคน
เฮาไปบ่ถึกจุดเนาะ เฮาไปไกลเกินนั่นนะ
เกินกำหนด คันนั่งอยู่นี่ละคักนี่จะฮัก
พักกันนะ
ลงแม่น้ำ
มัน มันหลงทาง
แสดงว่าซื้อมองถึงแล้วเนาะ
อืม
ถึงไส้มัน
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเมื่อทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะสบายดีตอนเช้าๆนะตอนเช้ามื้อนี้ก็ว่าสิออกไปหาของอยู่ของกินคือเก่าละพี่น้องเอ้ยแต่สิได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึง มื้อนี้นี่อยู่ป่าเป็นมื้อที่สามเลยและก็เป็นมื้อสุดท้ายผมของการขึ้นมาป่าเที่ยวนี้นะ สิได้พี่เลยหรือบ่สิมีของกินบ่กะ เดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวทุกคนตื่นมาตอนเช้าๆนี่ก็ก่อนอื่นก็พาเดี๋ยวหากินกาแฟและก็สิได้แยกย้ายเดี๋ยวออกไปแล้วบัดนี้นะ คอยก็สิได้ไปหาจอบเบิ่งแถวต้นมะไม้ได้ทุกคนเลยโซงนี้นี่เข็นมีมีต้นไม้ เข็นมีมีต้นมะไม้นี่มันเยอะแล้วแล้วได้ โซงยำแรงนี่นะเข็นมีต้นมะไม้แล้วใครได้พอได้เห็นอยู่ประเภทนกนะ ไปออกไปเลยทุกคนเลย จอบเบิ่งกระเหาะน้ำเดียวทุกคนว่ามันสิเฮาหรือไม่เฮา ต้นไม้นะ โอ้นกปิดไปริ้วลายขนาดทุกคน แล่นไปแล่นมาอยู่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งตัวใหญ่ก่อนนะว่ามันมีหรือไม่มี มีแต่นกปิดปลิวทุกคนนะ ปิดปลิวหอนจุกทั้งหมด ได้ยินอยู่ปลุกตกก็จะ ตกกัน ใส่ไปบาดแรกนกเป้า บ่ทื่อ อายมันใส่ตก ปลุก ตกพุ้นบ่ ฮะ แบบบินบ่ แบบบินบ่ลึก ปลุกเลย นกเป้าโอ้ ตัวแรกนกเป้าเลย ตัวนี้รุ่นน้อยเนาะ โอ้ตัวแรกนี่ อายจัดก่อนนะเนื่องจาก ค่อยจัดไปก่อนแล้วมันมีทื่อทุกคน เดี๋ยวถ้ารุ่นมึงอีว่ามันสีขาวอีบ่ ตอนเช้าๆเย็นตัวใหญ่ไปก่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าเขาใส่สายก่อนจัง สิเย็นไปหมดนะ ตกลงมา ตัวหนึ่งทุกคน หามันก่อน แรกทุกคน ตกไปสองตัวทุกคนเอ้ย ฮะ เห็นแล้ว ถือเลยคอยยิง ตกแถวนี้แหละ อีกตัวหนึ่ง เหิงเหิงยิ้มมาเอากันหลงบ่อนเนาะ ตัวที่สอง ถือบ่ ถือบ่ตก นก ปิดปลิวกวาดหมดพี่น้องเอ้ย แซวๆอยู่เทิงพุ่นนะ นกใหญ่บ่ค่อยเห็นนะ มันบ่มีมาให้ยังบ่สุกคัก ได้แล้วสองตัว ได้เก็บดอกค่อยนะ ตัวที่สองตัว ลมก็ลมทุกคนเอ้ยนกกระสูง แต่กะ บัดถือบัดไม่ถือละ หาเก็บนกทุกคนนะ อืมตัวนี้ก็ได้ ได้หลายเติบได้ มือนี้นี่กวาดเป็นกวาดนะ ส่วนหลายก็มีแต่อ้ายเพิ่นคอยนี่ เก็บมือนี้นะ เก็บเป็นเก็บ โอ้ลมบัดนี้อย่างนี้ <laughs> ลมขนาดทุกคนนะ โอ้ ลมนะ อืม เรียบร้อยบ่ นกก็ได้ไปหลายเติบทุกคนนะ เดี๋ยวสิเอานกเสื้อถุงแล้วก็ สิได้พาเดียวเดินทางกลับบ้านแล้วละบัดนี้นะ เนื่องจากสายแล้วนะ นกอยู่น้ำคอยนี่ ประมาณนี้ทุกคน แต่ส่วนหลายคนก็เก็บเอาของอ้ายเพิ่น ตกลงมาแล้ว แล้วก็มีอีกอยู่พุ่นนะเดี๋ยวสิไปเอาอีกก็ ลมมันแห้งเลยนะนะสะเหล่าไม้โยนเยนโยนเยน แต่ก็ มีพลาดพี่น้องเข้าไปนำ อันลมนี้นะ พี ซี พี ค่อยพลาดดอก
อืม
มื้อนี้นี่ ตกรอบคอย
ปอว่าเป็นร้อยบ่
โอ้บ่ฮอดดอก
ว่าบ่ฮอดยังน้อย สามสี่สิบได้อยู่สี่สิบโต อ่าเพิ่นนานเมื่อกะละแล้วมานำเมื่อเขาทนเลย นกกินมักไห้พี่ลึก
นกมันเข้าจนจนบุกคิดจังว่าที่หิวเข้า
ไปกลับกันบัดนี้
ถ้าบนลมนี่มันคัก
มารอบนี้นี่ถือสูบมานำพี่น้องเอ้ย <laughs> จากล่มเมดนะ โอ้ มานั่งอยู่ต้นไม้รอบนี้นี่ ถือสูบมานำนี่เนื่องจากล่ม สองอันนะ ก็มันล่มเทิงต้นไม้นี่ก็มันแห้งกันแล้วนะ ก็เลย ล่มเปิงได้น้อยนึงบัดถือมันมีถือ นกรอบนี้ก็น่าจะได้อยู่ดอกประมาณ สี่สิบปลายโตหรือว่าห้าสิบพุ่นละพี่น้อง นกใหญ่นี่มีคอยเห่าพี่น้องเลย มีแต่นกแบบนี้แหละมานกปิปลิว นกเป้าเห่าสองโตนึงตอนเช้านะ แต่ได้ตัวนึงนะ สามสี่โต
สามตัว พูดของข่อยนะ
โอ้อันนี้บ่ของเจ้านะ
เออมีตัวใหญ่ได้ข่อยเลย
หนูแดง
อืม
สองโตบ่
หนูทองขาวตัวหนึ่งหนูแดงตัวหนึ่งกระช่อนตัวหนึ่ง กระเล่นตัวหนึ่ง
อันนั้นบ่อัน แป้งใช่ไหม ก็เล่นนั้น
อืม แง่ยิงแหงบริยิงจะโดน
อืม เดี๋ยวสิเอานกอ้อลกคนถอนคนเห็ดของอยู่ของกินก็ เย็บพัดอุ่นเคิงแล้วบัดนี้
อุ่นเครื่องก่อนทุกคนเลย
โอ้
แต่จะเห็นลาบนกต่อ
มีการอุ่นเคิงเกิดขึ้นเนาะ
มือมันสั่นแต่ดอกๆไปเดี๋ยวนี้
<coughs> ปันฟ้ายังบริอันล่าหอดมือพัดทำ
เด้อ ปันทุนเลย
ปันทุนเลย
โอ้
โอ้นกเป่าก็ได้จะไหมพันเพชร
ได้อยู่
มาเติมหนึ่ง
เจ๊ดิ
โอ้โธ่ ยินอยู่เสียงปับโปะปับโปะคอยเป็นคนมักเลาะมักหยังคอยมากพี่เนี่ย คอยย่อมเลยเลาะไปใช้ก็บ่เห็นเลาะใช้ก็บ่เห็น เออ เข้ามากายเนื้อมีกกมักยังเห็นนกน้อยนกเลย
อ๋ออยู่แถวนี้ก็มีแล้วนก นำมาสิวะ
นก
นำมาหาเอาอีแม่อีแม่นวะ
วันนั้นมันมีต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆอยู่แถวมันมักมา มีต้นหนึ่งอยู่ ต่อพญาวไป
อีแล้วมึงดูนี่วะ
มันบ่ได้เป็นมามันไม่มัน
นี่ต้นเชิงกัน
มาจับกินเฉย
มาจับเล่น
มา แบบนั้น
โอ้ข้าวพันใหม่เขาดี
มันสิลงมากินน้ำ
แม่นงามอยู่ ตอนวันมีบอนเดียวในบอนกินน้ำ
อืมน้ำหวาน
โอ้ ลูกขนนกก็ยังมีแล้วซ้ำนะ ยัง แต่ ยังหลายเติบอยู่ แต่อันนี้เบาถามเพิ่นเอามาโคก้อนแล้วก็เอาไปจี้แล้วก็ เพิ่นสีฟักลาบตัวนี้นะ ผักกับเขาก็มีอยู่ได้เบาถามนี่นะ
ลาบก่อน พอดีเลยแล้วนะกับลาบ
ผักขะเม็กแล้วก็มีส้มพร้อมผักเนี่ยนะ หมดส้ม จับอยู่
เรื่องเด้อ
จึบ เออเรียบร้อยเลยเต็ม
เกมด้วยอ่ะ
ว่าจี้จี้หนู ไว้นั่นแม่
รถจี้ก็ยะ
ได้จริงเลย เน่าเลยวะ เน่าแล้วยาเอ้ย
มันไม่ไปเยอะหนูครับ
หนูหนูหวายเป็นยังไงหนูหวายไป
พอได้ หลับนกเป่าแล้วพันมาเยเลมือแล้วบ่
โอ้ย
มันอันนั้นได้จ้ะ
มาเลย
มันมัน
โอ้เลมันออกบ่
เอามันออกจากมือ
ฟักแล้วก็เอามาโคก่อนบ่เนี่ย โคนก เออมันสุกก่อนจะเอาไปลาบ
ถูกได้ไหม
สุกเลย
อืม
อืม
โอ้โหได้ป่านเนี่ย
โมเมนต์ขวดซุปแล้วเราไปทอกทิมบ่ โอ้ได้พิษกันยังไงเลยดอก
เสียสูตรเบิดเลย
โอ้ขึ้นสูงเลยพันธาม
ต้นนกนี่กะเราคนแล้วล่ะรวมๆทั้งหมดนี่ได้ห้าสิบห้าโต ทางอันนี้อีสี่โตผู้ดีห้าสิบเก้านะ
บ่เสียดายขนาด
เครื่องมีครบแล้วเนาะลาบกันเนาะ
เครื่องบ่ครบแล้วมื้อนี้เขาบ่แซ่บบ่ได้ติหยังทุนเลยติผักหอมบ่ครบ
อย่างนั้นเอง
<laughs>
<laughs> บอกแค่มีแซบในตีอันกินมี่ก้อนสองถุงไว้
เออก็กินนี่ก็สองถุงเท่านั้นแหละ
อย่าแซบแล้วอย่าอิ่มแล้วเด้
การทำมันปันทุนได้เด้เนาะ
ฮะ
เออหิวแห้งเลย
มันขนาดเนาะ
อืม
โคนกเป่า
มัน
โคให้มันสุกแล้วก็ลาบส่วนเครื่องลาบเขาก็หอมก็มีครบแล้วมื้อนี้นะ เสิร์ฟมะนาวอีก
อืมใส่มะนาวเพื่อความแซ่บจังหน่อย
ขนนกนี่ก็เสิร์ฟวะ
ใช่
นี่ได้อยู่ผักไง
มันปิวถือก็ซื่อนั่นนะ
ปิวบ้า
คือคือเนาะ คือ กินอิ่มเก่ง
หมักไหม้หมักไหม้ก็เป็นหมักไหม้แล้ว
มันไม่มันลายเนาะ เชื้อต้นไม้มีแต่อันใบมีแต่อันต้นบ่มีใบบ่มีมากอย่างนี้
อืม
ไปกินใช่
คือสนานแท้พันดำ
มันขวมได้ เอาตัวแดงๆมาใส่นะ
ฮะ
ซอยตัวแดงมาใส่
เอาตัวแดงบ่
อืม
ตัวบ่แดงบ่เยอะอี
ตัวแดงมันบ่แซ่บ
เออ
มันก็พี่น้องเดียวกันนั่นต้น ต้นข้างข้างบ้านเลยนะ
ตัวเม็ดแดงๆมาใส่เออยาวแล้วดอก
แดงตัวนึงบ่แดง
เออ
โอ้ยทางครับถ้าตามเขาเบิ่งนั่นคลิปเขาวิดีโอขึ้นลง
โอ้นี่ผักกับ
บ่เก่งทางย่างก็หากินทางน้ำน้ำเขามีหลัง
อ่ะบุกดู
เออ เท่านั้น เขาคนต่างประเทศเหรอ เออ
ตายบ่ได้ขัวรุ่นนี่
เป็นเราไปนี่เลย
มันถม
โอ้โห
บ่แม่นคนนั้นบ่คือคืนหลอกคนลงให้บังเอิญ
เออเขาเขานั่นแหละ
โอ้ทางนั้นก็ไม่ได้อยู่ลาได้ ทางนั้นจีนกทางนั้น เอาดีๆได้ป่ะทำ
เลียมือคือเก่า
โอ้มีแซบในนี้แหละมือนี้นะ ลงมัน
อืม
ขี้ตมไปแล้ว
ตายแล้วความเห็นเออ มันก็มีไม่ได้ใช้
แต่ว่างวดนี้บ่ได้มือคั่นบ่แซ่บบ่
โอ้ไปจะมือขันเนาะ
มันเป็นเล่าแล้วแต่แต่คอยสังเกตกกมากนี่มากนี่ครับไปช่องเบิ่งว่า
อันนี้ ผักกับกินไหมผักกับลาบลาบลาบแล้วแล้วนะ
มันมีมันพอหรือว่ามันเป็นมาก
ลาบนกเป่ากับนกน้อย เสื้อเดียว ชิมมันก่อน
มันมาไกล
อืม
เอามาที่เขาไปตัดอีก
แซ่บอยู่
แซ่บคือเก่าบ่
แล้ว
ระดับสร้างล่ะ
มื้อนี้ก็ ไม่ได้หามลงดอกว่าจะหามลงน้ำนี่สุดเนาะ
มันไกลโพดก็เลย
เซฟบ่ได้หาง่ายๆคันเซฟแหละ
เอาผักกินกับก่อนทุกคนนะ
เอาอีกในลาน
ผักกันนะ ผักขะเม็กเนี่ยอันนี้นะ คักอยู่กับก้อยกับลาบ
ปู้เลยปู้เลยยังให้ขนาดไหน
แลนลงไปแลนขึ้นมาอีก
แกงทีมจะบ่แกงทีมจะบ่วะ
<laughs> แลนขึ้นมาลงขึ้นมาอีกบ่มีหยังเถอะเอาข้าวแห้งอยู่นั่นเนาะ
เออ
เอากงมาให้ต้นนั้นเด้ คอยเมื่อจอบแล้วจอบไปจอบมาบ่สุกจักเถอะ
อืม
มันสุกนกเฮาแล้วเห็นคนโอโปดอยู่ถึงพุเขายิงอยู่
เออ เออ
<laughs> ตัวทันเขาซ้ำ
คือว่าไหวแท้บ่
เมื่อจอบแล้วตอนมันบ่สุกนะ
สิลงหรือบ่ลงปืนหัวยิงก้นได้นี่เดี๋ยวเลยนี่นะผมมาจ่อบ่ได้จนเมื่อยได้นี่
ว่าอะไร เขาก็ชอบคือกัน <laughs> เพราะว่าแต่เขา ทุกคนจะชอบหมดแหล้ว เขาให้ที่ชอบด้วยกว่าเขา
อืมเขาจึงทันบ่
อยู่ไกลนะ
อืมเขาจังไว้ก่อนเขา
โอ้ ไม่บ่ไม่
<laughs> ควันแท้บ่
วัดแท้
นี่งาม
ไม่ได้ที่กี่วะ
อืม
ไอ้อยู่เนาะ
ถอนขนแล้วก็เก็บไว้แบบนี้
มันเป็นอย่างที่คือวานในม้วน
ห้าสิบปลายทุกคน
เฮาไปบ่ถึกจุดเนาะ เฮาไปไกลเกินนั่นน่ะ
เกินกำหนด
แต่เกินกำหนด
คันนางอยู่นี่ละคักนี่แต่ฮักคันนางอยู่นี่พัดสิบ่ได้กินกะฮอ
เออ
บ่ได้กินปลาพร้อม
<laughs> เออแมนป่าก็อยู่ไกลเนาะ
เออปลาก็อยู่พุ่น
บอกอาจจะไปมือทำอิฐป่าก็พูดแล้ว
เออ
ใต้กระแดงพูดแล้ว
ชุดหวยพุ่นเนาะแล้วก็ชุบเขาอันหวดน่ะ
กำลังออกดอก เดือนหน้าคือสิเป็นมากแล้วตอนนี้
อืม
อืม
ผักกับกัน มีแต่มด กินลาบนกมื้อนี้นะ มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าว
กินมันพร้อมหน่อยหมด
เช้าน้ำเดียว
ยอดเลย
ทางนั้นกับปิ้งปลา กินมีเมดละ เพิ่นเอาไปอุ่นมากินอีก
มีปลาปิ้งนก
ปลา
ปิ้งนกเนาะ
กลุ่มลายมือเนาะ
นกก็ยังอยู่
อืม
ขึ้นป่ารอบนี้หันเน้นสัตว์ปีก
อืม
ผ่านบกหลายกว่า
อืม
สนามสหน่อย
ทางน้ำบ่มีเลย น้ำก็มีแต่วานนี่
ปลาน้อย
มื้อนี้ เน้นทางสัตว์ปีก แซ่บคือเก่า กินข้าวปลาทั้งแซ่บ
อืม
โหปลาดุกนี่มันมีผู้มักเนาะ
อืมมามา
มักอยู่ได้ป่าเลย
อืม มาหอดแล้วก็เยอะตับโปะตับโปะ สมน้ำหมอกาแล้วก็พอมีใช่ บ่สิไปหาเลย ได้ละสองคนเนาะ
มันมีถกเรื่องแล้วติ
อืมมันมือสองนึงน่ะนั่งนั่งนอกย่านๆน่ะ ช่วยเขาแล้วฮึปลา ปลาปลานั่นนั่นสองตัวจับมาบาย <laughs> นอนเลยรับเลย <laughs> บายอยู่หันกันรับเลย
ปลาซิวใหญ่เนาะ
ปลาซิวเข้า
ปลาซิวหางเลิงปลาซิวเข้า
ปลาซิวเข้า
หาอยู่ดง ปลาซิวเข้าคืออยู่ดง
ปลาซิวเขาอยู่ดง
ห้องปิดดง
ปลาซิวดงอันนี้
แซ่บ
มันกับบริลงเลยว่าทำ
อืม
อยู่ในน้ำ
อืม ดงในน้ำ
<laughs> มัน มันหลงทาง
แสดงว่าซื้อมองถึงว่าเนาะ
อืม
คือแล้วมอง
ถึงไส้มันละ
คือใจ
กล้องเหรอ
น้ำมีซี่กว่านี้อีกไหม
จะได้มันแห้ง
มีน้อยกว่านี้
บอรุ่นนั้นน่ะเขาซื้อมาเที่ยวก่อนนั้น ปลาซิวหางแดงนะ
อยู่ประเภท จะได้
หันกับ
มันแห้งเขาแห้งกันไป
มียะทื่อ
ทางเข้าไปตอนนั้นนะทางเอาแล้ว
กินข้าวกินน้ำยามากินกาแฟต่อ
เดี๋ยวเฟต่อกันมาดิ
ยานเยอะรับเพราะว่าทางที่เฮามือนี่มันมีแมนเคอๆได้มือแต่
โอ้
ตอนประมาณบ่ายโมงนี่ค่ำพุ่นแล้วจังฮอดนะ
สำคัญ ผู้นางท่ายแหละเหงานอนหัววัดเสาหัวแตกยากอี
อ๋อ โอ้
อืม
มีโอกาสได้เหงานอนอยู่ว่าคิดว่า
โอ้ขี่รถไถนี่มันซ้าพี่น้องเอ้ย
หาแล้วคอยคอยพับเองคอยพับเองก็ได้
ผมคิดว่าจะมีโอกาสได้ได้เหงาได้แบบคิดอะไรนี้
เฮาก็พอวัดเลย
บอกเห็นว่าเสื้อเงานอนนี่ระวังน้ำเกาะนะ
อืม อืม
เพราะว่าอันไม้ก็มันได้ก้มไปก้มมาอยู่ได้ตามทางนะมัน
เนาะเพื่อที่ฮอดบ้านมันลืมห่วยตากูข้างไม่ง่ายมาเลย
เออ
กลับเบาตายอีก
พอแห้งอีกอยู่ดอก เครื่องของก็เก็บ
เผื่อว่าได้นะเผื่อนั่งหน้าตื่นเลย
แล้วเป็นระเบียบแล้วดอกแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นรถพี่น้องแล้วละเดี๋ยววันนี้ก็มีแต่สิได้พาเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก็ โอ้เต็มรถอาญะ คำผู้แลฮอดบ้านก็ได้ทางมันก็เว้าสบายก็บีสบายมี คุมขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยกะบีค่านะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบเพื่อสิฮอดบ้านก็ได้ รถไถมันช้ามันมีคือรถจักรได้รถจักรก็ยังช้าไปหลายเติบเลย อันนี้รถจักรอันช้าซ้ำหนึ่งซ้ำเลอนี่ รถไถสองเท้าช้ากว่าเก่าอีก
สามคนนะ
สองสามเท้าคุณเนาะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะสิได้ฝากไว้เพียงสักนี้เลยมาป่ารอบนี้กะถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ไม่ได้จำแจ้วพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กะสิได้ฝากไว้เพียงสักนี้เลยขอบมกขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันไหมอุปสรรคในการเดินทางเฮา มามุงนี้ก็ไม้หักทับทางอีก ไปพี่ได้
ภาคยิ่งเก่ง
ตัวนี้ใครได้ตัวนี้เมื่อกี้นี้อุ้มบางใหญ่เนอะอยู่ทางพุ่นนะคอยไปได้ถ่ายเฮาเบิง ต้องสัมผัสบ่
สัมผัสได้จริงหมดทุกอย่างเนาะ ฟันไม้กับสัมผัสพร้อม
ใครแต่ มันเป็นไม้ที่เนื้อบ่แข็งแห้ง
โอเค ฟันไปฟันมานี่มือนี่แตะแล้วแหละมือพงได้
เนื้อบ่แข็งแห้งปานใด
มันนัดไอ้บอล
เออเห็นมือด้านๆแบบเฮานี่
ได้
เออก็ใครได้อยู่มือด้าน
เห็นบอกเพิ่นฟันเป็นฟันดีๆเห็นบอก
<laughs>
อันแรกผู้สาวว่าติดเพิ่นหลาย
เบ้าทำนี่ พญาลายเบ้าทำโซลานี่ย้องเอาอย่างเดียวเพิ่นนะ
เออมันมีเทคนิคในการฟันนะ
ย่องใช่
โอ้
มาทำนี่ย่องใช่โอ้ยบ่ได้
ฉลาดอยู่เด้
เอาไม้ออกก็สิได้เดินทางต่ออีกนะ สองบอดเลยที่ได้เสาพักนะ พุละเมื่อฮอดบ้านก็น่าจะมืดทุกคนเลยมามุงนี้ ไม้หักทับทางอีพี่น้องเลย งานที่สาม ทางไปแล้วแล้วก็หันเจอกับพุกกะเพรา โอ้การเดินทางเฮามื้อนี้นี่ เนื่องจากทางนี้บิไดมาแต่หึงเติบแล้วนะ เมื่อทางลัดแต่ก็บิลัดไปเลยแล้วแบบนี้ เมยเป็นเมยแต่ละคน